เนี่ยแล้วซ้ายขวาอะไรแบบเนี้ย เออ เขาบอกว่าแก้ เออ ผมไปอ่านดูอะ แต่ก็ไม่รู้จริงเปล่าเนี่ย อ่า Hello สวัสดีครับ นี่ก็วันนี้ Minecraft PE ศูนย์จุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง นะครับ นี่ Build สอง ก็ได้ออกมาแล้ว สิ่งที่มันแก้ก็ ก็มีอยู่ครับ มันส่วนใหญ่แก้บั๊กเนี่ย ปกติเวลาเนี้ย เวลาตั้งค่าเนี้ย มันน่าจะ อ่ะ ยังได้ <laughs> ยังเป็นอยู่แฮะ เออ เป็นอยู่ เป็นอยู่ ต้องไปกดอย่างอื่นก่อนนะครับ เนี่ย ต้องไปกดปุ่มอื่นก่อน ถ้าเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ให้ไปกดปุ่มอื่นก่อน เอ๊ะ คิดว่าจะหายแล้ว อันนี้ ยังบั๊กอยู่ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นไร อืม แล้วก็แก้อะไรนะ บั๊ก เขาแก้อะไรนะ เวลาวิ่งอาจจะกลาดซ้ายขวาได้ แต่ไม่รู้ ปกติมันวิ่งแล้วกลาดซ้ายขวาได้ป่ะ ไม่รู้เนี่ย เวลาวิ่งเนี่ยแล้วซ้ายขวาอะไรแบบเนี้ย เออ เขาบอกว่าแก้ เออ ผมไปอ่านดูอะ แต่ก็ไม่รู้จริงเปล่าเนี่ย เนาะ แล้วก็ Android อะไรเขาบอกว่าไม่รู้แก้อะไรนั่นนะแป๊บนึงเนี่ย เดี๋ยวอ่านให้ฟัง อืม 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 เดี๋ยวอ่านให้ฟัง เดี๋ยวอ่านให้ฟัง นี่ อันนี้ นี่ Change a lock for build สอง ใช่ป่ะ Change lock Change lock นี่ว่า โอเค เนี่ย ลองอ่านดูครับ สดๆตรงนี้เลย เอ้า ไม่แปลนี่ว่า แปลสิจ๊ะ โอเค เนี่ย เพิ่มปุ่มเชื่องสำหรับอะไรไม่รู้เนี่ย อืม เนี่ย หวังว่ามันจะเริ่มต้นบน Android น้อยกว่า สี่จุดสอง เออ น่าจะ คนที่ต่ำกว่า สี่จุดสอง น่าจะติดตั้งได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ผิดพลาดคงที่ในการเปิดหน้าจอควบคุม แก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหลังจากที่รอคอยเป็นเวลานานในไบโอมเต็มไปด้วยหิมะ อืม ข้อบกพร่องหลายคนหลายคงที่ อ๋อ แบบเซิร์ฟเปล่า อันเนี้ย เออ ช็อกชิ ช็อกฮิป เออ ก็คือคน อะไรไม่รู้ ปลั๊กอิน ปลั๊กอินนี่แหละ อืม สปินไม่หยุดเวลากาดซ้ายขวานี่ไง สามารถดึงปลาหมึกกับแท่งประมง อะไรวะ งง โอเคอะก็แค่นี้แหละขี้เกียจละ โอเคก็ มันก็แก้บั๊กอะไรเนาะ อืมรู้สึกเหมือน ความรู้สึกเหมือนมันลื่นขึ้นนะหรือยังไง เนาะ รู้สึกเหมือนลื่นขึ้น แต่นี่ก็เหมือนเดิมวึบวึบวึบ นี่กระโดดนี้โอเค ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ บาย แหมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมอย่าลืมโอเค บาย